สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะเอก็มาเดินเล่นในเมืองนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะ ก็จะเห็นว่า คนไม่ค่อยเยอะนะคะเพราะว่าบางร้านเนี่ยเขาก็ยังไม่เปิดบางร้านเขาก็หยุด นะคะ ส่วนมากก็จะมีคนมาเดินออกกำลังกายกันนะคะ แต่ก็ไม่เหมือนวันธรรมดาเนาะวันธรรมดาคนจะ มาเดินเยอะมาก วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายวิดีโอพาเพื่อนๆชมบรรยากาศในเมือง ที่นี่นะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นร้าน คนไทยขายของไทย มีทุกอย่างเลยค่ะร้านนี้ร้านอยู่ซ้ายมือตึกเหลืองๆเนี่ยนะคะ แต่ว่าเรายังเดินไปไม่ถึงนะ นี่ค่ะเพื่อนๆร้านของคนไทยขายของไทยนะคะ ส่วนด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นร้านขายของชำเช่นกันค่ะ แต่ว่าขวามือเนี่ยเขาจะมีเป็นร้านอาหารแบบบุฟเฟ่ด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ร้านอยู่นี่เลยค่ะ ขวามือก็จะเป็นร้านอาหาร แบบบุฟเฟ่นะคะ เจ้าของร้านน่ารักมากค่ะ